สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือนกันยายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับ และถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ ผมเลือกไปที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างอาร์เซน่อลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอริชซิตี้ คู่นี้แข่งขันกันในเวลาสามทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาสองเกม ซึ่งทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาร์เซน่อลนะครับ พวกเขาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดนั้นนะครับ อาร์เซน่อลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอริชซิตี้ ผลคืออาร์เซน่อลเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อศูนย์ครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาร์เซน่อลนะครับ พวกเขาชนะ แปด เสมอ สี่ และแพ้ แปด เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ และแพ้ สี่ เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาร์เซน่อลนะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดนั้นนะครับ อาร์เซน่อลบุกไปเยือนทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ ผลคืออาร์เซน่อลบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ ห้าประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างนอริชซิตี้นะครับ พวกเขาชนะ เก้า เสมอ ห้า และแพ้ หก เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ และแพ้ สี่ เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างนอริชซิตี้นะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดนั้นนะครับ นอริชซิตี้ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ ผลคือนอริชซิตี้ เปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับ ผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ head to head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาสองเกมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางทีมเจ้าบ้านอย่างอาร์เซน่อลนั้นค่อนข้างดูดีกว่า วันนี้จากการที่ทางเจ้าบ้านอย่างอาร์เซน่อลที่มีฟอร์มไม่ค่อยดี ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอริชซิตี้ ในคู่นี้ผมขอฟันธงว่าอาร์เซน่อลสามารถชนะทางนอริชซิตี้ได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับ ผมยังอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้แข่งขันกันในเวลาสามทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาห้าเกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับพวกเขาชนะสองเสมอศูนย์และแพ้สามเกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการลีกคัพของประเทศอังกฤษ นัดนั้นนะครับเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลคือเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับพวกเขาชนะ สิบ เสมอ สอง และแพ้ แปด เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดนั้นนะครับเลสเตอร์ซิตี้บุกไปเยือนทางด้านนอริชซิตี้ผลคือเลสเตอร์ซิตี้บุกไปชนะได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ พวกเขาชนะ สิบสอง เสมอ สอง และแพ้ หก เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดนั้นนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอล ผลคือแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ ห้าประตูต่อศูนย์ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาทั้งหมด ห้า เกม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นค่อนข้างดูดีกว่า แต่ถึงอย่างไรวันนี้ก็ประมาททางเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้ไม่ได้ ในวันนี้ผมขอฟันธงว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถบุกมาชนะทางเลสเตอร์ซิตี้ได้เพียงแค่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดคู่นี้แข่งขันกันในเวลาสามทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาห้าเกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดนั้นนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดผลคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพวกเขาชนะ สิบ เสมอ ห้า และแพ้ ห้า เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สาม เสมอ สอง และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดนั้นนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูลแฮมป์ตันผลคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดนะครับ พวกเขาชนะ แปด เสมอ ห้า และแพ้ เจ็ด เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สาม เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดนะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดนั้นนะครับ นิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาแธมป์ตัน ผลคือเสมอกันไป สอง ประตูต่อสองครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับ ผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ head to head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา ห้า เกม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจน วันนี้จากการที่เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดผมขอฟันธงว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเปิดบ้านชนะทางนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆ และรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆสามารถตามได้ส่วนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอเพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ